ครับยบช่องวัยรุ่นรถไถแดนใต้ครับ วันนี้เรามาตัดหญ้าสวนปาล์มเล็กกันครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ อาเลงกำลังเข้ามาแล้วครับ ร้อนแล้วอากาศ รถไม่ร้อนแต่คุณร้อนแล้วทีนี้ มันเป็นต้นกล้วยอยู่กันครับเขาปลูกกล้วยไป อันนี้ไหนโซนกล้วยนี่ก็เว้นไว้ให้ พอรถมันเข้ายากเอาเร็วได้ทีเดียวมันเก็บได้ไม่เกลี้ยง ก็เดี๋ยวค่อยเอาเครื่องมาร้อนกับเครื่องร้อนเครื่องตั้น ไปร้อนกับคุณ ลมก็พัดดีครับแต่อากาศร้อน ลมพัดอย่างดีเลยเลยไปกล้วย มันเป็นต้นมันเป็นย่านชี้ครับเป็นย่านทีย่านชี้ย่านตัว หญ้าก็มีมั้งนะครับแต่ว่าส่วนมากย่านเชียมันจะคลุมหญ้าเลย ย่านเชียมันอยู่บน ทำนี่ก่อนนี่อร่อยตัดมาเร็วครับเนี่ยมาลงควายนี่ก่อน เนี่ยลงควายนี่ อันนี้แต่ว่ามันเป็นเซตเป็นเซตไอ้ปะเนี้ยมัน คือเขาไม่ได้ซ่อนต่อครับเขาไม่ได้คุดว่าต่อซึ่งมันวิ่งไม่ได้อันนะรอยมันเป็นเอ่อ รอยสุดย่างเข้าครับ มันเป็นแนวสุดย่างเข้าตรงนั้น ตรงนี้เรียกว่ารอยตัดเร็วเอาเท่าที่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นกล้วยเป็นหัวต่อเข้าอยู่กันครับเขาไม่ได้เอาไมโครขุด เนี่ยหัวต่อยังมีอยู่เลย เนี่ยต้นยางเตะขึ้นเนี่ยหัวต่อเข้า บางคนมันเป็นต้นยาง ร้อนดีอย่างแรงเลยกลางลานนู่นเด็ด เนี่ยหญ้านี่ส่วนมากมันจะเป็นยานตัวเนี่ย มันจะเป็นหญ้าทีเดียว จะเป็นยานเชียยานตัว อันนี้ส่วนย่างส่วนย่างเก่า สุดก็ ถือว่ายาวอยู่ครับ นู่นสุดนู่นน้องอยู่นู่นเล่นร่างกายเราเต้ยอยู่ เสียงโซ่วัวต่อนะมันเป็นวัวต่อไม่ได้ต้น นี่เป็นยานตัวมาเป็นยานตัวยานตัวในกลุ่มกลุ่มหญ้าเลยนะ เลยเป็นยานตัวไม่ได้ต่างแปลงด้วย นู่นน้องมาเลย เราว่าตรงนั้นเป็นโคเรงแต่ตัดแต่มันเป็นขี้ฝุ่นนึกว่าขี้ฝุ่นตามรถมาเลย มันโคดินโคดินแน่นอน ครับโอเคครับผมไม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ร้อน